สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FinMyStyle กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามในเรื่องตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ ที่ออกมาในเดือนสิงหาคมต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ค่อนข้างมากนั้น น่ากังวลหรือไม่ แล้วจะส่งผลกระทบอะไรต่อตลาดล่ะ หรือว่าเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่า มาติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ และถ้าหากใครนะคะ ไม่ทราบว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า nonfarmpayroll คืออะไร สามารถติดตามได้ในคลิปก่อนหน้านั้นค่ะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมนะคะ ออกมาเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน ตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ค่อนข้างมาก โดยตลาดนั้นได้คาดการไว้สูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งค่ะ และถามว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมที่ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดนั้น เป็นเรื่องแปลกหรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่ เพราะว่าอะไรล่ะ ก็เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมนั้น มักจะตรงกับช่วงเวลาเปิดเทอมของทางสหรัฐค่ะ เอ๊ะ แล้วการเปิดเทอมของสหรัฐเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรล่ะ เกี่ยวสิ ก็เพราะว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการทำรายงานดังกล่าวนั้น มักจะติดภารกิจส่งลูกนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ข้อมูลที่จัดส่งไปนะคะ มีความล่าช้าแล้วก็ไม่ครบถ้วนค่ะ ประกอบกับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือจะโดนในเรื่องของตัว timing mismatch นะคะ จะเป็นในช่วงของตัวที่ว่ามีการเปลี่ยนการจ้างงานระหว่าง part time ไป full time นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในเดือนสิงหาคมนั้น มักจะออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดค่ะ โดยบูมเบิร์กนะคะก็ได้มีการทำรวบรวมข้อมูลไว้ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมนะคะ มักจะออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้โดยประมาณ สองหมื่นสามพัน ตำแหน่งนั่นเองค่ะ และถามว่าหากมีการทบทวนตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรดังกล่าวนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นโดยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนั่นเองค่ะ ถามว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ จะมีถูกการทบทวนเมื่อไหร่ ก็จะมีการทบทวนในเดือนถัดไปและก็เดือนถัดไปค่ะ โดยเฉลี่ยจะมีการทบทวนถึง สอง รอบด้วยกันนะคะ ดังนั้นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่เป็น Final Revision หรือตัวเลขสุดท้ายนั้น ก็จะออกมาให้เห็นในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ถามถัดมานะคะ ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมนั้น ที่ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดส่งผลกระทบอะไรต่อตลาดบ้างนะคะ ส่งผลค่ะ นั่นก็คือนักวิเคราะห์นะคะ หรือว่านักลงทุนต่างๆ ก็ได้มีการปรับมุมมองนะคะ ถึงอัตราการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ โดยก่อนหน้าที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกนะคะ ได้มีการประเมินไว้ว่าเฟดน่าจะทำการลดอัตราดอกเบี้ยถึง สอง ครั้งในปีนี้ แต่พอตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมาก ตลาดก็เลยมีการปรับมุมมองไปไปให้ปรับลดสูงถึง สาม ครั้งในปีนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่มาออกมาว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ ส่งผลกระทบต่อมุมมองการที่ตลาดจะมองว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างไร แล้วเฟดก็ได้นำข้อมูลนี้มาใช้พิจารณาในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนั่นเองค่ะ หากว่าทุกท่านถูกใจกับคลิปนี้แล้วก็มองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะรบกวนทุกท่านกดไลค์นะคะ ให้กำลังใจกันด้วย และเราก็อย่าลืมนะคะ เรามีลง full คลิปในช่องของ FinMyStyle ทาง YouTube ด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมอีกครั้งนะคะ FinMyStyle มีทั้งใน ไอ จี และก็ Facebook ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ